สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน่านเมืองนนท์นะคะ ตอนนี้นะคะนาก็พาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะแม่น้ำ มาชมแม่น้ำนะคะ เรามาอัปเดตกันนะคะ ว่าตอนนี้นะคะแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จะขึ้นเยอะขนาดไหนนะคะ นั่นก็คือน้ำก็เริ่มมาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับริมตลิ่งนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีการกั้นเนาะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะน่าจะมีการกั้นบังเกอร์แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอัปเดตกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้น้ำขึ้นอยู่ระดับไหนนะคะหน้าก็จะร้อนๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราที่ด้านหลังของนาถนะคะ ก็จะเป็นวัดกษัตราธิราชนะคะ วรวิหารนะคะ เรียกชื่อยากนิดนึงนะคะโน่นะคะอยู่ด้านหลังนาถก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวน่าจะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ บรรยากาศ แม่น้ำกันนะคะ แล้วก็ดูชมวิวนะคะ ของรอบวัดไม่ใช่รอบวัดตรงข้ามกับวัดนะคะ นี่นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นวัดนะคะ วัดกษัตราธิราชวรวิหารนะคะ เพื่อนๆ นี่หน้าก็จะซูมให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้นาฏก็ ไม่ได้พาเพื่อนๆนะคะ เข้าไป บริเวณ วัดนะคะ เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็มีแม่น้ำกั้นกลางนะคะ เสียงก็อาจจะดังนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เนื่องจากว่าติดริมถนนเลยนะคะ นี่เรามาดูมุม กว้างนะคะ ก็แม่น้ำนะคะ น้ำไหลเชี่ยวนะคะ น้ำไหลแรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะก็จะมีนะคะ เขาก็จะเอาบังเกอร์มากั้นนะคะ เราก็มาอัปเดตก่อนที่น้ำจะมาเนาะว่าขณะนี้นะคะน้ำ ระดับไหนนะคะ ตรงนู้นก็เป็นสะพานนะคะเพื่อนๆ วันนี้น่ายังไม่เห็นเรือเลยนะคะปกติก็จะมีเรือแล่น เรือนักท่องเที่ยวด้วยนะคะเรือลากจูงสินค้าด้วยนะคะ แต่วันนี้เราไม่เห็นเรือเลย โอ้น้ำถึงจะถึงขอบสะพานแล้วปกติ ตอนที่นาถเอาอาหารให้ปลานาถยังต้องลงสะพานลงมาอีกนะคะแต่ตอนนี้ คือน้ำเริ่มติดขอบ สะพานเอ้ยไม่ใช่สะพานบันได วันนี้นาก็พาเพื่อนๆนะคะมาอัปเดตเนาะน้ำกันนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรนะคะคลิปนี้นะก็มาอัปเดตน้ำนะคะแล้วก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะนี่นะคะ แม่น้ำแล้วก็วัดนะคะ นู่นเพื่อนๆเห็นไหมคะน้ำก็จะเริ่มปริ่มๆบันไดนะคะ เดี๋ยวก็ทางวัดก็น่าจะมีการกั้นกระสอบกันแล้วนะคะไม่อย่างนั้นน้ำต้องเข้าวัดด้วยแน่ๆเลยนะคะวันนี้นาก็ไม่แน่เอ้ยไม่ใช่วันนี้ปีนี้นาก็ไม่แน่ใจนะคะว่าน้ำจะเยอะขนาดไหนนะคะเพราะว่าปีที่แล้วนี่ก็น้ำก็เข้าวัดเหมือนกันนะคะเข้าท่วมวัดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนาก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆเนาะว่าน้ำ มาแค่ไหนนะคะ <laughs> น้ำมาแค่ไหนวันนี้นาก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนาด้วยนะคะบ๊ายบาย